บ่ฉีดก็อยู่บ่ได้
อืม
โอดโอยอยู่นี่
สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะคะมื้อนี้ยายไฝมาหาแม่ใหม่แว่นทิพย์อีกนะคะเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สามตั้งแต่มายามแม่แม่ก็มาเทื่อนี้คือเป็นอ้วนๆขึ้นให้มันไปหยังแม่
บวมยาแม่ลูก <laughs> กินดูสีดดูบ่สีดบ่กินก็อยู่บ่ไหวปวดแฮง
อืมย่างก็บ่ค่อยได้ติแม่แม่นบ่
บ่ย่างก็บ่ได้ย่างได้หน่อยๆย่างไปแล้วมันขาอ่อนขาอ่อนแล้วก็ไปบ่ได้เลย
อ๋อ
คานเอาบัดนั้น <laughs> บัดสิกลับมาคานเอา
เออ
คันไปซ้ำนี่นะระยะอันนั้นองค์น้ำนั้นแม่ยังกลับมาบ่ได้เลยขาแม่อ่อนแม่ก็บัดนั่งกับบัดลุกขึ้นนี่เมียแหงมันหนักแฮงแล้วสินั่งลงมันก็หนักสิลุกขึ้นมันก็หนัก
ตอนที่ไฝมากับอันไอ้ยุ่นน่ะแม่บ่ทันได้อ้วนปานนี้เดะ
จ้าตรงช่วงนั้นแม่บ่ได้กินยาดูก็บ่ได้ฉีดยาดูน้ำ
ค่ะมารอบสองตอนแม่ตัดผมสั้นแล้วนี่แม่อยากคลิปว่าหั้นแม่อวบขึ้นแต่มาเที่ยวนี้อวบหลายกว่าเที่ยวนั้นอีก
เออ <laughs>
น้ำหนักมันขึ้นบ่คะนี่แม่
ขึ้น
มันน้ำหนักขึ้นนำมันเลยไปยากบ่ฮึ
ไปยากอยู่อันช่วงนึงน่ะแม่แค่น้ำหนักนี่ปกติสิ43 40หยังไปนี่น้ำหนักแม่ก็วันนี้46
จ้ะ
47พุ่นน่ะ
อืม
ไปหาหมออันเขาสั่งเบิ่งให้ก็แสดงว่ามันขึ้นอยู่
อัน ค่ะอีแม่ไปหาหมอไสบาดนี้
พูดแล้วผู้เวียง
ไปฉีดยาไปหยังก็ไปภูเวียงแม่นบ่ค่ะ
จ้าไปเดี๋ยวนี้มันไปเอาเองบ่ไหวแล้วก็คือซื้อมาสีเองเลยง่าย
อืม ป๊าดฉีดเองปานเบาหวานเอาโลด
<laughs> พ่อเราจีนให้
พี่น้องนี่คือศิลปินแม่ใหม่แว่นทิพย์นะคะเจ้าของผลงานเพลงสาวเลยยังรอเดะเนาะแม่เนาะ
จ้าสาวเลยยังคอย
สาวเลยยังคอยแซวผู้บ่าวอิหยังอีกแม่
ห่วงพี่เห็นแล้วใจอ้ายน้องจะคอยชุดแรกเซลผู้บ่าวนี่ชุดที่สองดอกเนาะ
ค่ะ
แม่ก็จำบ่ค่อยได้ดอกโดนแห้ง
หลายชุดอยู่เดะเนาะประมาณ5-6ชุดบ่ฮึแม่
จ้าแม่นหลายชุดอยู่
อันที่อีแม่ไปอัดล่าสุดที่เป็นดนตรีอั่นอิเล็กโทนนี่แม่ไปอัดปีหยัง
แม่จำบ่ได้ดอก
ปี 53ปี53นำไฝมีอยู่
จ้า
ไปอัดนำอั่นพ่อเทพพรตอนพ่อเทพพรยังบ่ทันเสีย
จ้า
อัดได้ปีเดียวพ่อเทพพรก็เสียเดะแม่
โอ้ เออเพิ่นมาโทรให้มาหาเราก็ให้เขาไปหาช่วงนั้นเราขายเพลงแม่นบ่ก็เลยอยากไปเฮ็ดให้เราก็เลยไป ไปอัดแบบบ่ถ่ายรูปบ่ถ่ายหยังบ่ลงหยังอัดแต่เสียงขายซื้อ
ค่ะ
ของโฟเอ็นบ่
หนูจำบริษัทบ่ได้แต่มันมีสองแผ่นพุ่นนี่แม่
จ้า
มีหมดเลยเพลงเอามาเฮ็ดดนตรีใหม่หมด
เพลงยายนางก็มีอังคณางคุณชัย
เออ แม่ร้องเพลงอันนั้นม่วนๆในชุดเนี่ยแม่ร้องเพลงแต่ว่าคีย์มันสิต่ำลงกว่าเก่า
ค่ะแม่น
กว่าต้นฉบับแต่ว่าแม่ร้องม่วนอีหลี
เพลงหยัง
แซวผู้บ่าว
<laughs>
เฮ้ยผู้บ่าวบ้านนอกกันม่วนม่วนแฮงเพราะดนตรีมันเป็นดนตรีอิเล็กโทนเนาะ
จ้า
บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าดนตรีเพลงอมตะเนาะแม่เนาะ
กะหนุ่มผู้ไทยคือเก่าล่ะเฮ็ด
ค่ะเดี๋ยวเด้อแม่เป็นคนอารมณ์ดีเด้อเนาะ
<laughs> โอ้ยว่าแต่
ป่วยปานใดก็อารมณ์ดีคือว่าหนูคิดฮอดเจ้าล่ะแม่
ลูกเต้าโทรมาหาโอ้ยยายเอ้ยเจ้าบ่ตายง่ายดอกเขาอีบัวบานนะกะ เป็นหยังสิบ่ตายง่ายยายว่ายายสิตายอยู่ไวๆนี่มันเก็บมันปวดป่านนี่หัวเตินๆอยู่ไม่ใช่สิไปตายว่าซั่น <laughs> อันนี้มันเป็นนิสัยของหล่อนดอกแม่เลยว่า <laughs> ถ้าพลาดใด
แต่ตอนนี้แม่กูจะสูบอันไฟฟ้ากระดับ พ่อไปหยังก่อนแม่
ไปอันบ้านนอนเพิ่มตำบลทุ่งพุ่นน่ะไปเฮ็ดบั้งไฟ เขาเฮ็ดบั้งไฟเลี้ยงยอดห้วยยอดหยังแม่
จ้าแม่
ตำบลนั่น บัดนี้
มื้อนี้บ่ให้แม่ร้องหลายเพลงดอกบ่ให้ลำพร้อมและโตนแม่แม่บ่สำบาย แต่ว่าสิให้ร้องอยู่เด้
<laughs>
<laughs> สิให้ร้องอยู่เด้ให้เห็นแล้วใจอ้ายเป็นเพลงโปรดของยายไฝเลย
เห็นแล้วอีแม่จื้อบ่ได้บอกแน่เด้อ
จ้า
เสียงก็ขึ้นบ่ได้เด้
เอาที่ร้องได้เนี่ยล่ะ
เดี๋ยวนี้เลยบ่
จ้าแม่
เห็นหัวใจ อายแล้วละเด้อ เป็นยังเหออายจึงเผลอ ลืมสัญญา จิตใจบ่ตรงว่าจะกลับทงช่วงดำนาปล่อยให้น้องคอยท่าคอยจดหมายมาก็ไม่เห็น มี ยืนเลี้ยวมองเห็นไผ่ลู่ลม เฝ้าแต่ตรมนั่งสมอยู่ทุกวันวี ขนาดเจ้าทุยเพื่อนคู่คุยของพี่ ยืนน้ำตาปลีอย่างมีความหมาย เดือนหกฝนก็ตกพรำพรำเขียดบักแอตีนทำเขียดอีโม หน้างายเจ้าแมงกินูนนั้นมันก็สูนกันวุ่นวายใคร มันคิดฮอดอายที่หายหน้า ห่างนี้ เห็นหัวใจอายแล้วละเด้อ เป็นหยังเหอ อายจึงเผลอลืมบาจี
แค่
บ่คิดทอดน้องปลูป่าในหนอง
ไปมอบของให้แม่ ผมไปนั่งคนเอาของให้แม่
สวนผักสวนมี คือทอดอายก็ยังดีหรืออายมีสาวใหม่เชยชม
โอ้ยสวดๆให้อีแม่ข่อยแหน่สู เป็นเพลงที่ยายไฝมักที่สุดร้องได้ติดปากจนเท่าทุกมื้อนี้
บางอันนี้ยามใดก็เห็นแต่เพิ่นร้องเพลงนี้
เออ เห็นหัวใจโดนแต่แฟนคลับเพิ่นก็จำได้
<laughs>
แค่ไปนั่งหันเอาของไปให้แม่เร็วลูก โต้ง
นะลูกละ
ช่วยหน่อยลูกเอาของให้พี่แพร มากับกำนันแพร เขาขับรถเป็นไปขับบ่เป็นเอาแพรมอบให้แม่ เดี๋ยวระวังสายไม้นี่
อันนี้บักแอปเปิล
ค่ะขอบใจหลายๆลูกละ
อันนี้แอปเปิลอันนี้บักส้ม
จ้ะ
โต้งอันนี้นับดีๆทำเป็นสวยๆให้แม่หน่อยทำให้มันเป็นระเบียบ
อันนี้น้ำเปรี้ยวครับ น้ำเปรี้ยวน้ำส้ม
อีแม่ว่าอีแม่อยากกินนมเปรี้ยวมันจังเข้าห้องน้ำสะดวก
ขนมปัง นี่น้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยว
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
แม่อันมันเป็นคันบ่มีโควิดหนูมาหาแม่ดูก็นี่
คิดฮอดแม่อยู่
อืม
ซื้อของมาฝากแม่ดูก็นี่อันนี้มันโควิดหมอลำลูกก็บ่มีงานอันน้ำใจให้ไอ้แพรมอบให้แม่จากอันนี้เป็นน้ำใจจากช่อง
เออ
YouTube ไฝทองของลูกนี่ล่ะ
จ้า
เป็นหยังลูกจังบ่ลืมแม่เพราะว่าคลิปอีแม่มันเป็นคลิปแรกที่ได้แสนวิวก่อนหมู่
จ้า
จ้าลูกก็เลยอยากมาหาตาแม่นี่คือเทื่อที่3แล้วก็สิมาหาแม่อีกเรื่อยๆ
ค่ะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
สาธุเสาเนี่ยเด้อ
คุณพระคุณเจ้ารักสมรักษา
บ่ได้นะ
ให้ร่างกายอีแม่แข็งแรงให้ย่างเหินเดินอากาศได้ให้ร้องให้รำให้ลูกฟังไปโดนๆเด้อแม่เด้อ
จ้าว่าใจก็ว่าสิอยู่โดนๆพุ่นล่ะลูกล่ะ
เอาแพ่ มอบให้กำนันแพ้ค่ะจ้าอีแม่ไปถ้าซื้อ
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
ครับผม
อยู่ซื้อยา
จ้า
มีหน่อยก็เอาตามหน่อยก่อนเด้อแม่เด้อ
จ้า
<laughs>
<laughs>
ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายไฟสิปักหมุดหมายเลขบัญชีไปใต้คลิปนี้พี่น้องผู้ใดอยากสมทบค่าอยู่ค่ายาแม่ไม้แว่นทิพย์ศิลปินนางเอกหมอลำคณะศิลป์สังทองในอดีตที่พี่น้องเคยมาเคยชื่นชอบบ่ว่าสิเป็นอยากก็หายตายย้อนโลภเขาลืมล้านจานลืมวัดหินซ่าพาโตในอดีตค่ะพี่น้องขอบคุณอีแม่หลายๆจ้ะ
จื่อได้เบิดเนาะ
แต่เจ้าของเพลงก็จื่อ
แม่
เนี่ย
บ่ได้ติ
เจ้าของ